ฝากกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาอีกเยอะๆเราจะพยายามลงคลิปถังซานสัปดาห์ละสามคลิปโดยเฉลี่ยแล้วตามนิยายจะมีเนื้อหาประมาณหกตอนต่อสัปดาห์
พลังชีวิตจำนวนมาก ที่ล้อมรอบเจ้าตามธรรมชาติและจะหลอมรวมกับร่างกายของเจ้า เจ้าอาจจะคุ้นเคยกับมันแล้วแต่ข้าต้องบอกเจ้าว่าเจ้าค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นอย่างมากในเรื่องนี้ ขนาดฉันยังรู้สึกได้ถึงพลังงานรอบตัวเจ้านี่คือแหล่งพลังแห่งชีวิตตามธรรมชาติเมื่ออยู่กับเจ้าความสัมพันธ์ในพลังชีวิตของเจ้าทำให้ฉันรู้สึกสดชื่น หลานซวนหยู ฟังคำอธิบายของผู้อาวุโสซู ทำให้เขาเกิดความเข้าใจในความสัมพันธ์ของพลังแห่งชีวิตมากขึ้น ผู้อาวุโสซูกล่าวต่อความสัมพันธ์ในพลังแห่งชีวิตคือรากฐานสำคัญ เจ้ามีร่างกายที่แข็งแกร่งและความสำเร็จในอนาคตของเจ้านั้นจะไร้ขีดจำกัด แม้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเจ้าจะพิเศษ และเป็นการยากที่จะพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่เจ้าต้องเชื่อมั่นในหลักฐานของเจ้าเองมันมีอะไรมากกว่านั้นเจ้าไม่เพียงแต่มีความสัมพันธ์กับพลังแห่งชีวิตเท่านั้น แต่ยังมีความสัมพันธ์กับองค์ประกอบต่างๆด้วย อีกทั้งร่างกายที่มีลักษณะเฉพาะตัวของเจ้า ที่ยังไม่เคยมีในบันทึกทางประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ ความยากลำบากในการพัฒนาฐานการฝึกฝนของเจ้าอาจมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ท้ายที่สุดแล้วเมื่อพระเจ้าได้เปิดประตูให้เจ้ามันก็มีแนวโน้มที่พระเจ้าจะปิดหน้าต่างของเจ้า หลานซวนอยู่ไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะความแตกต่างระหว่างสองสายเลือดจึงเป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาฐานการฝึกฝนของเขา ในความเป็นจริงพลังวิญญาณของเขาจะพัฒนาขึ้นค่อนข้างช้าในช่วงแรกและสิ่งที่ผู้อาวุโสซูพูดนั้นน่าจะเป็นเรื่องจริง เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างพลังแห่งชีวิตและร่างกายของเขา ในกระบวนการฝึกฝนพลังงานที่ดูดซับจำนวนมากจึงถูกร่างกายดูดซึม แทนที่จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณมันกลับไปพัฒนาพลังแห่งสายเลือดทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหนึ่งหรือสองปีที่ผ่านมาความรู้สึกของหลานซวนอยู่นั้นชัดเจนเป็นพิเศษ ด้วยความช่วยเหลือจากสัตว์ร้ายล่าสมบัติเขาได้กินสมบัติแห่งสวรรค์และโลกมากมายและการบำรุงของน้ำแห่งความโกลาหล ในระหว่างกระบวนการนี้เขาพบว่าร่างกายของเขาดูดซึมได้มากมายจริงๆหากพลังงานที่ดูดซึมได้ทั้งหมดนี้ถูกนำไปใช้กับพลังวิญญาณของเขาพลังวิญญาณของเขาคงจะทะลุผ่านไปแล้ว แต่ด้วยเหตุนี้ความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาจึงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บางทีอาจเป็นเพราะการสะสมพลังงานของเขาและตอนนี้สมรรถภาพร่างกายของเขาแข็งแกร่งมาก จนแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถประเมินค่าที่แม่นยำได้อย่างไรก็ตามหลังจากชั้นปีที่ห้าและชั้นปีที่หกสถาบันการศึกษาจะไม่ทำการทดสอบทางกายภาพขั้นพื้นฐานของนักเรียน สิ่งเดียวที่สามารถวัดได้คือการเปรียบเทียบระหว่างเขากับเฉียนเล่ย ในแง่ของความแข็งแกร่งหลานซวนอยู่ในปัจจุบันไม่ได้ด้อยกว่าเฉียนเล่ยที่มีสัตว์อัญเชิญเบฮิมอสสีทองที่แข็งแกร่งโดยกำเนิดและถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังของเฉียนเล่ย มีเพียงเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวพวกเขาเท่านั้นที่รู้ว่าหลานซวนอยู่แข็งแกร่งแค่ไหนและเขายังมีความยืดหยุ่นอย่างมากและแทบจะไม่เหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้เลย เมื่อเขาฝึกตีเหล็กเขาไม่เคยหยุดพักเพราะร่างกายเหนื่อยล้าเป็นเพราะเขาไม่เหนื่อยเลย การตีขึ้นรูปของเขาจะหยุดก็ต่อเมื่อพลังวิญญาณของเขาทนไม่ไหวเท่านั้น ความแข็งแกร่งและการตีเหล็กอย่างต่อเนื่องทำให้เขาไปถึงระดับสูงสุดของช่างตีเหล็กระดับหกในเวลาเพียงไม่กี่ปี ขณะนี้อัตราความสำเร็จของการหลอมวิญญาณของเขานั้นสูงมาก และยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขของการฝึกแบบผสมผสานอีกเพียงก้าวเดียวเขาก็จะสามารถก้าวเข้าสู่อาณาจักรของปรมาจารย์แห่งการตีเหล็กที่แท้จริง หากไม่ใช่เพราะการสอบสำเร็จการศึกษาที่ใกล้เข้ามาหลานซวนอยู่ต้องการสร้างความก้าวหน้าในการหลอมวิญญาณจริงๆด้วยการฝึกฝนของเขาตราบใดที่เขาได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญการพัฒนาของเขาจะเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ ดังนั้นในช่วงสองปีที่ผ่านมาหลานซวนอยู่จึงเลิกกังวลเกี่ยวกับการพัฒนาฐานการฝึกฝนของเขาที่ล่าช้า ซึ่งแตกต่างจากตอนที่เขาเข้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ครั้งแรกอย่างสิ้นเชิงการปรับปรุงสมรรถภาพทางกายอย่างต่อเนื่องได้ช่วยชดเชยปัญหาของพลังวิญญาณอย่างมาก ตอนนี้เขาอายุสิบเจ็ดปีแล้วและได้เรียนรู้มากขึ้นและมีความคิดมากขึ้นกว่าเดิมการสะสมที่มากขึ้น จะไม่ทำให้เขาเสียหายอย่างแน่นอน อายุที่ดีที่สุดสำหรับวิญญาจารย์ปกติในการพัฒนาคือก่อนอายุสามสิบ แต่หลานซวนอยู่รู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะอายุมากขึ้น ความเร็วของการพัฒนาจะไม่ช้าลง แม้ว่าตอนนี้เขาจะมีเพียงสี่วงแหวนแต่เขาก็ไม่ได้ได้กว่ามหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวน คุณลักษณะต่างๆของเขาได้รับการบูรณาการและเขายังคงมีบทบาทในการตัดสินใจของทีม ผู้อาวุโสซูกล่าวว่าโรงเรียนแห่งชีวิตของเรา เปรียบเหมือนกับแกนชีวิตของดาวแม่ ดังนั้นเราจึงมีสถานะที่พิเศษมากในสหพันธ์และฉันก็เป็นสมาชิกของสหพันธ์ด้วย เธออาจไม่รู้เรื่องนี้ หลังจากที่เธอเข้ารับตำแหน่งอนาคตเธอก็จะสืบทอดตำแหน่งนี้ด้วย ตำแหน่งของเราเป็นตำแหน่งที่ถาวรไม่จำเป็นต้องคัดเลือกใหม่นอกจากนี้ในสถาบันการศึกษาเราก็ยังเป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรอีกด้วย แต่เพราะเจ้ายังเด็กเมื่อเข้าสู่ศาลาเทพสมุทรในอนาคตเจ้าอาจเป็นสมาชิกสามัญไปก่อน แต่ด้วยฐานะของเจ้าหลังจากพัฒนาความแข็งแกร่งและการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นเจ้าควรจะขึ้นไปถึงตำแหน่งรองปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรได้ สิ่งนี้จะมอบให้เจ้าโดยโรงเรียนแห่งชีวิตผู้อาวุโสซูกล่าว ทันใดนั้นการแสดงออกของผู้อาวุโสก็จริงจังขึ้นเล็กน้อยแต่เจ้าต้องรับหน้าที่ดูแลโรงเรียนแห่งชีวิตด้วย ประการแรกคือการเฝ้าปกป้องต้นไม้นิรันดร์ ต้นไม้นิรันดร์เป็นแหล่งกำเนิดชีวิตทั้งหมดของดาวแม่และมันจะยกดาวแม่ขึ้นสู่ระดับเทพ ในสหพันธ์ไม่รู้ว่ามีสักกี่คนที่ปรารถนาจะครอบครองต้นไม้นิรันดร์และพลังแห่งชีวิตนี้ถ้าไม่ได้รับการดูแลจากสถาบันการศึกษาก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร และเราเป็นคนในสถาบันการศึกษาที่รับผิดชอบในการปกป้องต้นไม้นิรันดร์นี่เป็นศัตรูจากจากภายในของเรา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือศัตรูที่มาจากภายนอกดวงดาว จากการล่าอาณานิคมของสหพันธ์ เราได้เจอกับกองกำลังมากมายและกลุ่มที่ทรงพลังบางกลุ่ม จริงๆแล้วขณะนี้เราทำสงครามอยู่ตลอดเวลาแต่ทั้งหมดอยู่ในกาแล็กซี่ชั้นนอกผู้คนจึงไม่สามารถรับรู้ได้ หลังจากผ่านไปหลายปีกองกำลังภายนอกเหล่านี้ได้รับรู้ถึงการมีอยู่และความสำคัญของต้นไม้นิรันดร์ของเราต่อสหพันธ์มานานแล้ว จึงมีผู้แข็งแกร่งมากมายเดินทางมายังดาวเคราะห์บ้านเกิดเพื่อพยายามทำลายต้นไม้นิรันดร์ของเรา ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องปกป้องต้นไม้นิรันดร์แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตเรา เราก็ต้องดูแลมันให้ดี เพราะมันเป็นแกนชีวิตของสหพันธ์ทั้งหมด ตอนที่แปดร้อยสิบสามความลึกลับของโรงเรียนแห่งชีวิตตอนที่สอง ใช่หลานซวนอยู่พยักหน้าเห็นด้วยอย่างเงียบๆผู้อาวุโสซูกล่าวว่านอกเหนือจากต้นไม้นิรันดร์แล้ว เรายังมีสมบัติอีกมากมาย ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับพลังงานชีวิต ตัวอย่างเช่นในดาวซิงหลัวและดาวเอลโรงเรียนแห่งชีวิตของเราเป็นตัวแทนของสหพันธ์และเราทุกคนมีความสนใจในมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการควบคุมแกนชีวิตของดาวเคราะห์ทั้งสอง หลังจากที่คุณได้เข้าสู่ลานด้านในแล้วฉันจะพาคุณไปที่ดาวเคราะห์ทั้งสอง เพื่อตรวจสอบแกนชีวิตของดาวเคราะห์ทั้งสองและเรายังต้องปกป้องแกนชีวิตของดาวเคราะห์ทั้งสองนี้อีกด้วย ทำไมหลินโม่หัว ถึงอยู่ในดาวซิงหลัว ในความเป็นจริงเขาเป็นตัวแทนของโรงเรียนแห่งชีวิตของเราที่นั่น เพื่อปกป้องแก่นแท้ของชีวิตแกนชีวิตของดาวซิงหลัวนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับดาวเอลเพราะสหพันธ์และเผ่าเอลได้ทำข้อตกลงกันไว้ ตามข้อตกลงแกนชีวิตที่นั่นจะได้รับการคุ้มครองโดยชนเผ่าเอลเป็นหลัก แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปตรวจสอบนี่เป็นความรับผิดชอบทั้งหมดของโรงเรียนแห่งชีวิตของเรา หลานซวนอยู่ยิ่งฟังเรื่องราวจากผู้อาวุโสสูมากเท่าไรเขาก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นเท่านั้น จากนั้นเขาก็จะเข้าใจว่าโรงเรียนแห่งชีวิตมีความสำคัญและทรงพลังเพียงใด โรงเรียนแห่งชีวิตของเรามีคนจำนวนไม่มากมีรวมกันทั้งหมดมากกว่าสองร้อยคน ท้ายที่สุดมีวิญญาจารย์น้อยเกินไปที่มีร่างกายที่สัมพันธ์กับพลังชีวิต เพราะนี่คือพื้นฐานสำหรับการเข้าร่วมโรงเรียนแห่งชีวิตของเราเมื่อคุณเข้าไปในลานด้านในฉันจะแนะนำพวกเขาให้คุณรู้จักอย่างเป็นทางการ ครับหลานซวนอยู่พยักหน้ารับ ผู้อาวุโสกล่าวว่าตอนนี้ให้ฉันบอกสิ่งสำคัญบางอย่างที่ควรทราบเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งชีวิตของเรา จากนั้นตลอดการเดินทางผู้อาวุโสซูก็เริ่มอธิบายให้หลานซวนอยู่ฟังอย่างจริงจัง และเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับโรงเรียนแห่งชีวิตทั้งหมดมีการเปิดเผยเรื่องสำคัญต่างๆเพื่อให้หลานซวนอยู่ค่อยๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งชีวิตที่สำคัญนี้และเขาก็เข้าใจถึงความสำคัญของโรงเรียนแห่งชีวิตมากขึ้น จริงๆแล้วโรงเรียนแห่งชีวิตไม่เพียงแต่เป็นของโรงเรียนสื่อไหลเคอเท่านั้น เดิมทีโรงเรียนแห่งชีวิตก็มาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอ แต่ในความเป็นจริงโรงเรียนแห่งชีวิตยังดูแลสำนักถังและรัฐบาลกลางด้วย ยิ่งไปกว่านั้นโรงเรียนแห่งชีวิตเป็นของมนุษยชาติในบรรดาโรงเรียนแห่งชีวิตบางคนมีความเชี่ยวชาญในการศึกษาพลังงานแห่งชีวิตโดยมีทิศทางและเป้าหมายในการปรับปรุงอายุขัยของมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีผู้แข็งแกร่งบางคนที่ดำรงอยู่เพื่อปกป้องต้นกำเนิดของชีวิตที่โรงเรียนแห่งชีวิตนี้ เช่นเดียวกับผู้อาวุโสเองจริงๆแล้วเขาเอนเอียงไปทางการวิจัยมากกว่าในขณะที่ตัวแทนของหลินโม่หัวเอนเอียงไปทางทิศทางการปกป้องต้นไม่นิรันดร์ ดังนั้นผู้อาวุโสจึงไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนแห่งชีวิตจริงๆแล้วควรจะเป็นหลินโม่หัวนั่นเองนี่เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเขาถึงต้องการตรวจสอบหลานซวนอยู่เมื่อเขามาที่ดาวซิงหลัวเป็นครั้งแรก หลินโม่หัวรับรู้ได้ว่าเขาจะมาเป็นผู้นำในอนาคตของโรงเรียนแห่งชีวิตและเขาจะคู่ควรกับตำแหน่งจริงหรือไม่ โรงเรียนแห่งชีวิตมีทรัพยากรมหาศาลและไม่มีใครที่ไม่อยากได้มัน ดังนั้นในสหพันธ์โรงเรียนแห่งชีวิตจึงมีตำแหน่งแยกออกจากสถาบัน ผู้นำของโรงเรียนแห่งชีวิตมีสัญลักษณ์หลักสามอย่างและแหวนที่ข้าให้เจ้าไปก่อนหน้านี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น มีสัญลักษณ์อีกสองชิ้นที่จะต้องมอบให้กับหลานซวนอยู่ในอนาคตเมื่อเขาประสบความสำเร็จในฐานะผู้สืบทอดของโรงเรียนแห่งชีวิต เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อสีเขียวของดาวซิงหลัวปรากฏขึ้นนอกหน้าต่างผู้อาวุโสซูก็หยุดพูดทันที หลานซวนอยู่มาที่นี่หลายครั้ง ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างมาก โดยธรรมชาติยิ่งเขามาบ่อยเท่าไรเขาก็ยิ่งมีความเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างพลังงานชีวิตของดาวซิงหลัวและดาวแม่ เช่นเดียวกับที่สัตว์ร้ายล่าสมบัติกล่าวไว้เมื่อเปรียบเทียบกับดาวโต้หลัวแล้วพลังงานชีวิตของดาวซิงหลัวนั้นด้วยกว่า มันไม่ได้ด้อยกว่าในแง่ของขนาดแต่ระดับของมันด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดถ้าหากดาวเคราะห์ต้องการพัฒนาระดับพลังงานชีวิต พลังงานชีวิตที่ต้องการนั้นก็มหาศาลมาก ในอดีตดาวแม่ยังต้องดูดกลืนพลังงานมหาศาลจากห้วงลึกที่พยายามจะบุกรุกเราจากนั้นจึงมีการพัฒนามาได้ อย่างไรก็ตามปริมาณพลังงานชีวิตทั้งหมดในดาวซิงหลัวยังคงมีมากมาย และการฝึกฝนที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ่อน้ำหยินหยางจะเป็นประโยชน์ต่อหลานซวนอยู่อย่างมาก จากการมาเยือนดาวซิงหลัวหลายครั้งของเขาสัตว์วิญญาณก็ยังคงให้การต้อนรับเขาอย่างดี เหตุผลนั้นง่ายมากทุกครั้งที่หลานซวนอยู่ฝึกฝนกระแสน้ำแห่งความโกลาหลที่ถูกกลั่นกรองโดยสัตว์ร้ายล่าสมบัตินั้นจะกระจายไปตามอากาศ สามารถเร่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์รอบๆเขาได้หล่อเลี้ยงพืชทุกชนิดและพัฒนาความสามารถของสมบัติสวรรค์และโลกมากมาย แม้ว่าหลานซวนอยู่จะใช้น้ำจากบ่อน้ำหยินหยางจำนวนมากมายที่มาทุกครั้ง และจะใช้เวลานานในการฟื้นตัวของบ่อน้ำหยินหยาง แต่กระบวนการเติบโตแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัย สำหรับสัตว์วิญญาณมันสามารถช่วยเหลือสัตว์วิญญาณที่มีโอกาสทะลุทะลวงเพื่อบรรลุความก้าวหน้าได้เพิ่มมากขึ้น ยานอวกาศค่อยๆลงจอดที่ศูนย์โอกาสเมืองซิงหลัวด้านนอกยานอวกาศมีคนรออยู่ที่นั่นเพื่อมารับพวกเขา ผมสีแดงทองยาวห้อยอยู่ข้างหลังเธอหญิงสาวสวยที่มีร่างกายสวยงามจนผู้ชายธรรมดาคนไหนก็ไม่อาจละสายตาได้ ยืนรออยู่ที่ทางออก เมื่อเห็นหลานซวนอยู่และผู้อาวุโสซูเธอก็โบกมือให้พวกเขา หลานซวนอยู่รีบก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดด้วยรอยยิ้มพี่สาวจินทำไมคุณมารับพวกเราด้วยตัวเอง หญิงสาวพูดว่าช่วยไม่ได้ใครให้เธอนำผลประโยชน์มากมายมาให้เราทุกครั้งที่มาละ หญิงสาวสวยที่มีรอยยิ้มอันแสนหวานคือเสือสีทองที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้สืบทอดโดยต้าหมิงและ เอ้อหมิง เธอได้รับสมบัติสวรรค์และโลกมากมายจากบ่อน้ำหยินหยางจนบรรลุความก้าวหน้าและเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ สายเลือดของเธอนั้นพิเศษมากเธอมีพลังในการรักษาตัวเองและในการเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ของเธอนั้น เธอยังสามารถกลับคืนสู่ร่างเสือสีทองได้อีกด้วย หลานซวนอยู่เองก็ไม่ได้ชัดเจนนักเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเธอแต่รู้สึกได้ว่าหลังจากที่เธอทะลุทะลวงผ่านไปได้เธอก็ให้ความรู้สึกที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้อีกต่อไป ถึงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึงระดับเทพแต่จากการตัดสินของหลานซวนอยู่อย่างน้อยเขาก็น่าจะอยู่ในระดับกึ่งเทพ ผู้อาวุโสคุณก็มาด้วยเหรอจินทักทายผู้อาวุโสอายุที่แท้จริงของเธอแก่กว่าผู้อาวุโสมาก แม้ว่าผู้อาวุโสจะเป็นขุมพลังระดับเทพแต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำให้เกียรติอย่างไร สวัสดีราชาจินผู้อาวุโสกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไปกันเถอะท่านพ่อทั้งสองกำลังรอเธออยู่ฉันจะส่งคุณตรงไปยังบ่อน้ำหยินหยางทันทีขณะที่เธอพูดจบเธอก็ผิวปาก ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดลงและร่างใหญ่ก็บินลงมาจากฟ้าเป็นนกสีฟ้าขนาดใหญ่ที่มีปีกยาวกว่าสิบเมตรและบนหลังนกสีฟ้านั้นมีที่นั่งอยู่หลายที่ นกสีฟ้าตัวนี้มีระดับการฝึกฝนเกือบ แปดหมื่น ปีการใช้มันเป็นพาหนะถือเป็นการต้อนรับระดับสูงสุดของสัตว์วิญญาณในดาวซิงหลัว พวกเขาทั้งสามขึ้นไปบนนกสีน้ำเงินนกสีน้ำเงินกระพือปีกอันใหญ่โตและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเมื่อนั่งบนหลังพวกเขาไม่รู้สึกถึงลมใดๆเลยเพราะมันปล่อยชั้นเกราะสีฟ้าเพื่อปกป้องทั้งร่างกายโดยธรรมชาติ ทิวทัศน์ใต้ฝ่าเท้าผ่านไปอย่างรวดเร็วและนกสีฟ้าก็บินได้อย่างนุ่มนวลมากซึ่งถือได้ว่าสบายกว่าการบินบนเครื่องบินมาก ไม่นานหลังจากพบจุดหมายปลายทางมันก็เริ่มกางปีกและร่อนลงสู่พื้น มีชายร่างสูงสองคนรออยู่ที่นั่นนอกจากเอ้อหมิงซึ่งหลานซวนอยู่คุ้นเคยดีแล้วยังมีชายวัยกลางคนอีกคนรออยู่ที่นั่นด้วย ชายวัยกลางคนเอามือไพล่หลังผมสีเขียวยาวห้อยลงมาบังใบหน้าของเขา เพียงแค่เขายืนอยู่ที่นั่นก็ให้ความรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกอยู่ในมือเขา ออร่าของเขาแข็งแกร่งกว่าของเอ้อหมิง หลานซัวอยู่และคนอื่นๆลงจากหลังนกสีฟ้าจินวิ่งไปด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่าท่านพ่อทั้งสอง เราพาพวกเขามาแล้ว ชายผมสีเขียวพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม หลานซวนอยู่และผู้อาวุโสรีบไปข้างหน้าผู้อาวุโสสูพูดด้วยรอยยิ้มท่านจักรพรรดิชิง ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ชายผมสีเขียวยิ้มแล้วพูดว่าเราอยากมาดูซวนอยู่ด้วยตัวเอง ขณะที่เขาพูดเขาก็โบกมือให้หลานซวนอยู่ หลานซวนอยู่รีบไปข้างหน้าและพูดด้วยความเคารพผู้อาวุโสต้าหมิง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือราชาแห่งสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่สุดในกลุ่มดาวซิงหลัวราชาสัตว์วิญญาณร้ายระดับเทพ ที่รู้จักกันในชื่อจักรพรรดิชิงวัวอสรพิษมรกตต้าหมิง
ฝากคอมเมนต์ติชมเรามาได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้เราและหากคำไหนที่เราแปลผิด สามารถแจ้งได้นะครับเราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป